ผมอยากจะชี้แจงกับ FC หน่อยหนึ่งเนาะ มันมีคำพูดบางคำพูดว่าผมเนี่ย ตัดอะไหล่พ่อพายขาย ตัดหางพ่อพายขายนะ ก็ ถ้าทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่เนี่ย คนที่พูดเนี่ยก็อยากจะบอกว่า ท่านอย่าพูดเลยมันจะเสีย นะครับ มันจะเสีย แล้วก็ ผมไม่เคยตัดหางพ่อพาย
ครับ
แล้วหลุดบางทีเขาจองกันเป็นเดือนๆนะครับ หลายคนบอกว่าไม่เหมาะไม่ควร ผมก็เลยถามกลับว่าแล้วอะไรคือเหมาะคือควร ทีนี้ การที่เราแบ่งปันของมงคลให้กับพี่น้องประชาชนนี่คือการได้บุญ
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้เนาะผมไม่ใช่คนสูงศักดิ์
ครับ
ผมเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดา
ครับ
ที่รักษาปกป้องพ่อพายเอกชัยเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาบอกว่า
ครับ
ผิดจารีตประเพณีโบราณนู่นนี่นั่น ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าค่าใช้จ่ายเดือนนึงประมาณ2 ล้านท่านก็มา support
อืม
นะครับเพราะถ้าเกิดว่าท่าน support ไม่ได้ ผมไม่อยากให้วิจารณ์ผมก่อน
ครับ
นะครับ ก่อนจะมาวิจารณ์ผมเนี่ย ต้องมาดูก่อนว่าผมทำอะไรไป1 วัน
ครับ
นะครับ คำว่าผมเอาช้างมาหากิน บางคนพูดไปถึงขนาดว่าที่ช้างไม่ได้ถวายเนี่ยเพราะว่าเจ้าของช้างทำตัวไม่เหมาะสม ขายขนหางช้างก็เลยช้างไม่ได้เข้าวัง
ครับ
คำถามคือการขายหางช้าง ทำให้ช้างไม่ได้เข้าวังเหรือครับ ใช่เหตุผลไหม ถ้าใช่เดี๋ยวผมจะขายเพิ่ม เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้เลอะเทอะเหมือน FC บางคนที่เคยไปฟังเรื่องราวนี้มาผมเชื่อว่าทุกคนรู้ว่า คำพูดนี้ออกมาจากใครแต่ว่าผมก็ เนาะ กว่าที่เราจะได้เงินมาแต่ละบาท
ครับ
ในแต่ละวัน กว่าที่เราจะผ่านในแต่ละวันได้ มันยากเย็นแสนเข็ญ เพราะฉะนั้น แนะนำว่า เรื่องบางเรื่องก็ไม่สมควรจะพูด นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือ เราทำอย่างไรก็ได้ปกป้องพ่อพายเอกชัย
ครับ
เราช่วยกันอย่างไรก็ได้ในการสนับสนุน สิ่งที่ผมคิดคือ อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีของท่านในครอบครองให้เยอะๆบางคนพูดไปถึงขนาดว่า
ครับ
ผมขายงาท่านกินบ้างอะไรบ้างถ้าใครที่มาพูดแบบนี้กับผมนะคุณเอางาที่ผมขายคุณนะมาโชว์เลย งาพระเอกชัยนี่มีไม่กี่ชิ้นผมรู้ว่าใครครอบครองอยู่บ้าง
ครับ
แล้วคนที่ครอบครองนั่นคือมีบุญจริงๆ หนึ่งในนั้นก็อยู่ในคอผมนี่
ครับ
นะครับ ชิ้นหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะงาพระเอก3 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเช่างาผมเป็นล้านเนี่ย คงไม่มีสติปัญญามาพูดบ้าๆบอๆส่วนคนที่พูดบ้าๆบอๆบอกว่าผมขายงาช้างผมอยากเห็นหน้า
ใช่ ครับ
ที่บอกว่าเอางาพระเอกมาขายกินเนี่ย อาจารย์เดมาอยู่นี่กี่เดือนเคยเห็นไหม
4 เดือนแล้วครับ
ใช่ งาท่านก็เหมือนกัน
พ่อให้
งาเนี่ยตัดตั้งแต่ปี55นู่น ตัดตั้งแต่ยังเป็นกฎหมายเก่านู่น
ครับ
ครั้งเดียวไม่ใช่ว่าตัดที่นี่นะตัดไปได้เจ้าของเก่าด้วย งาพระเอกเนี่ยถูกตัด2 ครั้งครั้งแรกคือเจ้าของเก่า
ครับ
ครั้งที่2ก็คือ ทำพิธีตัดที่ศูนย์ช้าง
ครับ
ส่วนตัดไปทำอะไรนั้นเราก็บอกไม่ได้หรอก
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นไปในเชิงธุรกิจอ่ะ แล้วเราก็เก็บเศษไว้ แล้วก็ให้คนที่เหมาะสมจะได้บูชา ผมกำลังจะบอกงี้นะ
ครับ
ทำไมพระสมเด็จราคาเป็นร้อยล้านเขาก็เช่า
ครับ
1คือหายาก
ครับ
2มวลสาร3คือวิธีการ
ครับ
นะแล้วของพ่อพายเอกชัยนี่คือหนึ่งเดียวในโลก
ครับ
ผมจะบอกให้นะครับคนที่ต้องการจริงๆต่อ20 ล้านเขาก็เช่า
ใช่
เอาขนาดกลางพ่อพายเอกชัยที่เป็นทั้งแท่งอ่ะคนมาขอผมตั้ง14 ล้านผมยังไม่ให้เลย นะครับของบางอย่างไม่ได้มีไว้ขาย
ครับ
นะครับการที่คนบอกว่าผมขายอะไรพ่อพายเอกชัยกินอ่ะคุณคิดดีแล้วยัง ปีหนึ่งเนี่ยผมมีหางพ่อพายกี่เส้นขาย เราเอามาจำหน่ายเรามาให้บูชาเวลาที่ท่านหลุดเท่านั้น
ครับ
แล้วก็บอกจำนวนหมดทุกครั้งได้เท่าไหร่แบ่งกันเท่าไหร่ ไอ้ที่อยู่ได้นี่ก็คือคนมาเที่ยว ขายวัตถุมงคลอย่างอื่นขายเหรียญขายกาแฟขายของที่ระลึกเสื้อผ้า
ครับ
บางคนมีแต่คำพูด เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยข้องใจ
ครับ
มาอยู่กับผมมานอนกับผมสักเดือนหนึ่ง ท่านมาพิสูจน์ตัวเองก่อน ถ้าไม่สามารถมานอนกับผมได้ ถ้าไม่สามารถมานอนกับพ่อพายได้ผมเข้าใจว่าท่านรักพ่อพายกับชัยเนาะแต่ว่าอะไรที่ควรไม่ควรก็อย่าพูด อันนี้พูดให้ในช่องเราได้ยินด้วยนะครับเพราะว่า มีคนพูดถึงผมในทางที่ ฟังแล้วเสียความรู้สึก นะครับ พูดมาได้ไงว่าผมขายอะไรช้าง แนะนำให้ผมขายหางช้างที่อื่น มาขายที่พระเอกชัย มันใช่เรื่องไหม แนะนำให้ผมเอาหางช้างที่อื่นมาขาย คือมันใช่เรื่องไหม มันใช่เรื่องแนะนำไหม มันมีเรื่องให้คุยเยอะไหมครับ ผมมีแต่หวงนะหางพ่อพายนี่ถามดูน้องต้าได้เลยว่าผมหวงหางท่านขนาดไหน เวลาหลุดหลายเส้นนี่ผมเครียดเลยนะ
ครับ
แล้วผมไม่เคยเก็บไว้
ครับ
หลวงปู่ท่านตัดแบ่งให้บูชาหมด
ใช่
ตัดกิเลสตัดปัญหาคนมาเช่าเป็นเส้นเมื่อก่อนเส้นละ 85,000 เฮียเดก็เห็น
อ่า
ก็ได้เช่าแค่2 คนที่เหลือก็ไม่ให้ใครเช่าแล้ว ไม่มี ถ้าเราคิดจะหากินสกปรกเนี่ย เราไปเอาช้างหางช้างที่ไหนมาบอกหางพ่อเอกขายเส้น12,000 25,000มันไม่ดีกว่าเหรอ
เมื่อก่อนมันมีอยู่คนหนึ่งแล้วก็บอกว่า เขาจะเอาหลักฐานไปแจ้งความ ว่าเขาร่วมซื้อทรายนอง นอกในสัญญาแหละ เขาบอกว่าให้เก็บสลิปไว้ให้ดี พวกบูชาเพราะว่า
ผมไม่อยากรู้มากเลยนะคนที่ซื้อทรายนอนพ่อพายแล้วก็มาฟ้องเนี่ยว่าในหน้าตาเป็นยังไง ไม่จริงคืออย่างนี้ครับ เขา ไม่จริงครับถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าปั้นตัวละครขึ้นมา
เออเดี๋ยว ต้องขอทรายไปหลายถุงเลยเพราะว่าน้องสั่งมาเผื่อจะต้องหิ้วกลับไปเมืองกาญ ใช่ใช่ ก็เมื่อกี้บอกลูกบอกโอ้โห แม่ที่มาจากเพชรบูรณ์แม่อาจารย์เดย์ยังดมเลย
ไอ้นั้นอย่าไปฉีดน้ำจากแท้งภูมิบิดบิดบิดเอาน้ำนี้